หยิบดอกไม้แล้วก็บทสวดตั้งนะโมสามจบที่หน้าโลง
น้องวามน่าจะอยู่ข้างบนเดี๋ยวไปดูน้องวาม
เดี๋ยวเราไหว้ด้วยกัน
น้องวาวนั่งอยู่ข้างองค์
สวัสดีครับ โอ้ มาแล้ว
มาไหว้ด้วยกันเตรียมมาแล้วค่ะ
อ้าวนี่ หนิง
ของหนิงเดี๋ยวของหนิงไปกับน้องวาว
วาว
น้องวาว
เดี๋ยวน้องวาวลงมาก่อนนะ
ไข่เยี่ยวม้าคุกกี้
เอโอ
อ่ะข้าวเหนียวดำถั่วดำค่ะ อันนี้งาดำค่ะ อันนี้ลูกเกดค่ะ อันนี้ซุปไก่ค่ะ อันนี้เหล้าค่ะ กาแฟดำค่ะ
โอ้โห
ครบทั้งหมด 12 อย่างเป๊ะ
ไม่ได้ ด้วยกัน เป็นไงพี่กรเป็นช่อ
อันนี้มันเป็นช่อจะได้มีหลายๆช่อ
ได้แล้วอ๋ออย่าง
เรานำของดำมาถวายองค์พระราหูนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเห็นนะครับประชาชนเยอะมากเลยนะครับเวียนเข้าเวียนออกตั้งแต่เช้านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรา 8 อรหันต์นะครับ8ผู้ใหญ่ 1 เด็กนะเป็น 8 อรหันต์นะรวมแล้วเป็น 9 นะ 9 ผู้นำนะครับ วันนี้เราได้นำของดำมาถวายองค์พระราหูนะฮะนอกจากดอกไม้และก็ธูปแล้วนะครับ ยังมี อันนี้เป็นฝีมือการเตรียมของคุณนายบาสนะครับอันประกอบไปด้วย ขนมเปียกปูนนะครับเฉาก๊วยนะฮะช็อกโกแลตนะครับไข่เยี่ยวม้าใช่ไหมนะฮะโอริโอนี่ดำแท้ข้าวเหนียวดำ ถั่วดำนะหุงเองด้วยนะฮะงาดำ ลูกเกดนะฮะซุปไก่นะครับซุปไก่ กาแฟดำและก็เหล้านี่ เขาเตรียมให้กับเราอ่ะ12 อย่าง แต่ของเขาอ่ะ8 อย่าง นะเพื่อจะได้เป็นมงคลทุกอย่างอันนี้คือสูงสุดอันนี้คือมงคล นะของเขาก็มีเหมือนกัน ข้าปฏิวัติ
ผู้จัดการภาคเหรียญทอง 89
ทัพสีเทพสุริยาง20เจ้าของสำนักงาน GAPJ ประเทืองจุ้ยมณีเบอร์โทร 082965 นี้
ผู้จัดการหน่วยเหรียญทอง 89
รวมทั้งบริวารกัลยาณมิตร คนใกล้ชิดสนิทกันทั้งหลายทุกคนอีกทั้งกัลยาณมิตรบริวารผู้ร่วมงานในเครือข่ายสายงานวัดในทัพสีเทพสุริยาง20ในสำนักงาน GAPJ ประเทืองจุ้ยมณีทั้ง24อาคารคาโกรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาลูกค้าทั้งหลายเจ้านายทุกท่าน กัลยาณมิตรผู้มีจิตสนับสนุนผู้อุปการะคุณทุกคน จะขอบอกกล่าวองค์เทพเทวาเทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์เดี๋ยวไปถวายทีเดียว ดอกไม้วางไว้นี่ ดอกไม้วางไว้นี่ เดี๋ยวถวายด้วยกันด้วยเดี๋ยวแตะกันแล้วถวายพร้อมกัน ไปวาง ลูกมา โอ้ยสี่หม้อค่ะสี่หม้อค่ะ สี่หม้อค่ะ เอาแม่มา แม่ช่วยกัน
กินวันนี้กินวันนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆหนูกลัวมันหลุด
เห็นไหมครับเนี่ยฮะนี่ ทำมาครับพี่กรณ์ครับ นะฮะเอาทำได้ซะสวยงามนะเหมือน หน้าตาของคุณทำนะคุณนายบาสโอ้โหสวยงามจริงๆสวยงามจริงๆ
เปิดฝาทุกอย่างเลย
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธโตมะมะ พุทโธ โตลาลามะมะ โตลาโมโตลาโม โตลาโมมะมะ โตลาโมตัง โมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ลาหุสุริยังจันทังปะมุตจตุ มะอุ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยาลาหุสุริยังจันทังปะมุตจตุมองที่ตาท่านนะครับมองที่ตาท่านนะครับมะอะอุ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ลาหุสุริยังจันทังปะมุตจตุ มะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาลาหุสุริยังจันทังปะมุตจตุ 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 ทิพย์ ดื่มกินแล้วให้มีสุขภาพกายใจจิตความคิดวิญญาณปัญญาวาจาจงสมบูรณ์แข็งแรง ยอดเยี่ยมเปี่ยมพลัง มีโชค รวยไร้ขอบเขตสำเร็จภารกิจ เป็นที่ของ
ขอลาแล้วก็ถวายแล้ว
มีคน องค์พระราหูคู่นิมิตทั้งหลายด้วยเถิด
สาธุ
กลับบ้านไปละ
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นโบนัสแห่งความตั้งใจโบนัสแห่งความภาคเพียรนะครับของบุคคลผู้ซึ่งเป็น FA Prime แผนรับรองได้สูงสุดคือ 150,000 นะครับ อันนี้โบนัสก็ 150,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับนี่
ยินดีด้วยค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
ไม่รู้จะพูดยังไง เป็นคนไม่พูดยาว
ดีแล้วดีแล้วดีต้อง
เป็นคนไม่พูดยาว
เอายินดีด้วยครับปรบมือทุกคนหน่อยครับ
ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
น้องวาวจะได้ได้ด้วยน้องวาวจะได้ได้ด้วย น้องวาวจะได้ได้ด้วย
น้องวาวดูปีหน้ามารับอย่างนี้
มารับอย่างนี้นะอย่างนี้เลยนะครับ
ปีนี้ก็ได้นะ
นี่ขอบคุณพี่กรณ์นะครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ทุกคน พยานทุกคน
มาขอบคุณและเป็นสักขีพยานด้วยดีใจมากเลย
โพสต์คือวันนี้ต้องขอบคุณ ที่แบบ เนาะหนูก็ไม่เคยมาร่วมอะไรแบบนี้นะ เรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราเป็นมากกว่า แบบเพื่อนร่วมงานอะไรอะค่ะมันอบอุ่นมากแล้วก็
ครอบครัว
ขอบคุณจริงๆค่ะและอีกอย่างก็ตอบความฝันหนูว่าเป็นที่เทืองที่หนูฝันว่า มาลัยดาวเรืองต้องไปถวาย วันนี้ตอบได้แล้วเดี๋ยวจะไป
ตามความฝันฝันว่าจะเอาดาวมีดอกดาวเรืองได้มีดาวเรืองมาที่จะไปถวายใคร
ใช่ว่าแบบต้องไปสั่งดาวเรืองมาจำนวนมากค่ะแต่หนูตื่นแล้วก็ตื่นแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าฉันติดค้างที่ไหนก็ไม่เคยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาวันเนี้ยมาถึงตอนที่พี่ให้ยืนในวงกลมอะค่ะนั่นแหละพอมองบอกให้มองตาท่านอะหนูก็แบบอ๋อเดี๋ยวหนูเอามา99พวง
สาธุเดี๋ยวประสบความสำเร็จแน่นอน
จริงๆตอนนั้น
นะครับท่านจะปัดเป่าทุกเคราะห์ ทุกข้อเขียนเวรกรรมถ้ามันจะต้องมีมาลายหายสิ้นไป ต่อไปนี้ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ความดีงามบังเกิดขึ้นกับตัวน้องวาวน้องเดียวพี่โก้แล้วก็ทุกคนในครอบครัวนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า อะไรที่ไม่ดีมันหมดไปแล้วเนี่ยทีนี้ชีวิตหนูก็จะสว่างไสว ดังพระจันทร์พระอาทิตย์นะครับ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแน่นอนนะครับ ผมก็รับน้องด้วยนะครับ น้องเข้ามาแน่นอน
อยู่กับพี่หนิงก็ จริงๆต้องบอกว่า เนี้ยมันเหมือนกับรวม พลังงานดีๆเนาะด้วยกันเพราะว่าน้องวาวก็น่ารักแล้วก็พี่หนิง ก็แบบ มาอยู่กับพี่เทืองก็คือเป็นกับพี่แดงเนี่ยก็เป็นโอกาสดี เนาะเป็นโอกาสดี แล้วก็ทางพี่ประกรณ์พี่โขแล้วก็มาคือ เขาเรียกว่าอะไรคนเราไม่ใช่ว่าแบบที่เขาบอกทำงานจัดสรรเนาะคนดีๆเราก็อยู่ด้วยกัน
อืม
พอมันถึงเวลาคนไม่ดีก็จะไม่อยู่ แล้ววันนี้เรามีโอกาสทำบุญด้วยกันได้อยู่ได้
อืม
มีปฏิสัมพันธ์แบบนี้ก็คิดว่ามันคืออยู่กับพี่เทืองเนี่ยก็กับพี่แดงก็คือ support กันตลอดเวลา
อืม
เกื้อหนุนพยายามช่วยตลอดเวลา ถึงแม้ว่าพี่จะดื้อบ้างไม่ดื้อบ้างเขาก็ช่วยหนูไม่ดื้อนี่หนูสบายกว่าพี่เยอะ หนูไม่ดื้อหนูสบายกว่าพี่เยอะพี่ดื้อพี่เขาก็ช่วย
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกลูกว่าโอเครู้แล้วว่าเราต้องวิ่งอาชีพนี้ยังไงมันต้องชนะใจตัวเองก่อน ไม่ต้องสู้กับใครเลยพี่เมื่อวานหนูสู้กับตัวเองอย่าง ก็พร้อมใส่เกียร์เดินหน้า
เดิน
พี่หนิงอวยพรน้องหน่อยให้ติดโครงการให้
ติดแน่นอนนึกว่าเหมือนเราดีดนิ้วค่ะ
ส่งงานกันเถอะ เราเกิดร่วม GAPJ มีงานนั้นสุดเก๋เราเป็น GA เดียวกัน รายเล็กรายใหญ่ก็ได้ เราไม่ปิดกัน ส่งงานกันเข้าเชียร์นั้นพวกเราทุกคนเป็นปี GA แสนงามล้นหลามคนดี ร่ำรวยรวยเศรษฐี ยังมีอาดีมากมาย อยู่ดีมีสุข ลุกนั่งสบาย สำเร็จทุกเป้าหมายได้ที่เอเชียด้วยกัน